สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีตอนสายๆนะคะ สายของวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ มาพบกับแนวทางธูปของแอดนะคะ ธูปธูปสงสัยอ่า ตัวสุดท้ายมันจะเปียกเนาะแอดก็เลยจุดไม่ได้ แต่ว่าแอดจุดได้เป็นเป็นห้านะคะ สุดท้ายเป็นห้าเนาะ ทุกคนก็จะจุดได้ประมาณแปดเก้าห้านะคะ ตัวสุดท้ายเป็นห้า แปดเก้าห้าแอดก็จะตีแปดเป็นสามนะคะแปดเป็นสามเก้าเป็นหก เก้าเป็นหกนะ แล้วก็ห้าเป็นสองประมาณนี้ หรือทุกคนจะจับวินลองจับวินดูก็ได้นะคะสามตัวนี้ แปดเก้าเก้าแปดแปดห้าห้าแปดนะคะ แล้วก็ เก้าห้าห้าเก้าประมาณนี้นะคะ นี่ตัวสุดท้ายเป็นห้านะคะทุกคนแอดก็จะตีสองเป็น อ่าห้าเป็นสองนะลองจับวินดูนะคะ ทุกคนลองจับวินดูนะคะ แปดเก้าห้านะคะแปดเก้าห้า ก็จะประมาณนี้หรือใครจะตีเป็นแปดสองสองแปดนะคะเก้าสองสองเก้าสามสองสองสามเก้าสองสองเก้าประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ โชคดีกันทุกคนนะคะร่ำร่ำรวยๆทุกคนเด้ออาจจะสับสนกับเลขธูปหน่อยนะคะแปดเก้าห้าลองจับวินดูจ้า